ตรีเอกานุภาพในพระคัมภีร์หมายถึงพระบิดาพระบุตร คือพระเยซูคริสต์และพระวิญญาณบริสุทธิ์ พบในยอห์นห้าข้อเจ็ด เพราะว่ามีพยานอยู่สามพยานในสวรรค์คือพระบิดาพระวาทะและพระวิญญาณบริสุทธิ์ และพยานทั้งสามนี้เป็นองค์เดียวกัน ท่านยอห์นเห็นสัตว์บนสวรรค์ที่ถวายคำสรรเสริญต่อหน้าพระที่นั่งในวิวรณ์สี่ข้อแปด และสัตว์ทั้งสี่นั้นแต่ละตัวมีปีกหกปีกอยู่รอบตัว และสัตว์เหล่านั้นเต็มไปด้วยนัยน์ตาข้างใน และสัตว์เหล่านั้นไม่ได้หยุดพักเลยทั้งกลางวันและกลางคืน โดยร้องว่า บริสุทธิ์ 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 องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าผู้ทรงฤทธานุภาพสูงสุด ผู้ได้ทรงสภาพอยู่ในกาลก่อน ผู้ทรงสภาพอยู่ในปัจจุบัน และผู้ซึ่งจะเสด็จมา คำว่าบริสุทธิ์ บริสุทธิ์ บริสุทธิ์ อาจารย์ชัคสมิธเลอร์นะคะ ได้อธิบายว่าสัตว์ที่สรรเสริญพระเจ้าบนสวรรค์นั้น เป็นการสรรเสริญต่อพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็หมายถึงตรีเอกานุภาพนั่นเอง ถึงแม้ว่าคำว่าตรีเอกานุภาพจะไม่มีเขียนไว้ในพระคัมภีร์ แต่ว่าคำนี้ได้ถูกนำมาใช้เพื่ออธิบายพระลักษณะของพระเจ้าหนึ่งเดียว หรือองค์เดียวที่มีสามพระลักษณะบุคคล เพราะว่าพระคัมภีร์นะคะไม่มีเขียนไว้สักที่หรือสักแห่งเลยว่าพระเจ้าของคริสเตียนมีสามองค์ หรือว่ามีหลายองค์ แต่ในทางกลับกันพระคัมภีร์ตลอดทั้งเล่มพระเจ้าประกาศเองนะคะว่าพระองค์คือพระเจ้าหนึ่งเดียวหรือว่าพระเจ้าองค์เดียว ดังนั้นเรื่องตรีเอกานุภาพจึงไม่ใช่เรื่องที่มนุษย์คิดขึ้นมาเอง แต่ว่ามาจากพระเจ้าได้เปิดเผยหรือบอกเรื่องราวของพระองค์ให้กับพวกเราได้ทราบว่าพระองค์เป็นอย่างไร ดังนั้นจึงไม่เหมาะสมที่เราจะไปตีกรอบพระเจ้าผู้ที่ยิ่งใหญ่สูงสุด พระองค์ไม่จำกัดและมีฤทธิ์อำนาจนะคะอย่างมากมาย โดยใช้หลักคณิตศาสตร์ไปครอบพระองค์นะคะบางท่านเช่น หนึ่งบวกหนึ่งบวกหนึ่งเท่ากับสาม ทั้งๆที่พระเจ้าได้ตอบคำถามให้กับพวกเราได้ทราบแล้วว่าพระองค์คือพระเจ้าหนึ่งเดียวหรือว่าเป็นพระเจ้าองค์เดียวนั่นเอง ขอเรียนให้กับพี่น้องทุกท่านทราบหากเราอยากรู้จักกับพระเจ้าจริงๆเราต้องถ่อมใจลง ฟังคำอธิบายจากพระเจ้านะคะโดยพระองค์เองผ่านทางถ้อยคำของพระองค์ ไม่ใช่ไปคิดจินตนาการเอาเอง เพราะการกระทำเช่นนั้นจะทำให้เราเข้าใจพระเจ้าอย่างผิดๆ อย่าลืมว่าความรู้ ความสามารถสติปัญญาของมนุษย์ ไม่สามารถไปถึงสติปัญญาอันสูงสุดของพระเจ้าได้ หากพระองค์ไม่สำแดงหรือประกาศพระองค์เองให้กับพวกเราทราบ สิ่งสำคัญเราต้องยอมรับรู้ในพระองค์ทุกทาง อิสยาห์ ห้าสิบห้า ข้อแปด ข้อเก้า เพราะว่าความคิดทั้งหลายของเราไม่เป็นความคิดทั้งหลายของพวกเจ้า ทั้งทางทั้งหลายของพวกเจ้าไม่เป็นวิถีทั้งหลายของเรา พระเยโฮวาห์ตรัส เพราะว่าฟ้าสวรรค์สูงกว่าแผ่นดินโลกฉันใด วิถีทั้งหลายของเราสูงกว่าทางทั้งหลายของพวกเจ้า และความคิดทั้งหลายของเราก็สูงกว่าความคิดทั้งหลายของพวกเจ้าฉะนั้น ทีนี้เรามาดูเรื่องพระเจ้าองค์เดียวในพระคัมภีร์ด้วยกัน พระราชบัญญัติ หก ข้อสี่ จงฟังเถิดโอ้คนอิสราเอล พระเยโฮวาห์พระเจ้าของเราทั้งหลาย เป็นพระเยโฮวาห์องค์เดียว หนึ่ง ทิโมธี สอง ข้อห้า เพราะว่ามีพระเจ้าองค์เดียว และมีคนกลางแต่เพียงผู้เดียวระหว่างพระเจ้ากับมนุษย์คือพระเยซูคริสต์ผู้ทรงสภาพเป็นมนุษย์ หนึ่ง โครินธ์ สิบสอง ข้อห้า และมีความแตกต่างกันของงานรับใช้ทั้งหลาย แต่มีองค์พระผู้เป็นเจ้าองค์เดียว หนึ่ง โครินธ์ แปด ข้อสี่ ไม่มีพระเจ้าองค์อื่น มีแต่พระเจ้าองค์เดียว ส่วนข้อพระคัมภีร์ที่ระบุว่าพระเยซูเป็นพระเจ้าพบในยอห์น หนึ่ง ข้อหนึ่งถึงสาม ข้อสิบ สิบสี่ สิบแปด ขออนุญาตอ่านบางข้อนะคะ ยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่ง ในเริ่มแรกนั้นพระวาทะทรงเป็นอยู่แล้ว และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า และพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า วิวรณ์ สิบเก้า ข้อสิบสาม และพระองค์ทรงฉลองพระองค์ที่จุ่มในเลือด และพระนามของพระองค์ถูกเรียกว่าพระวาทะของพระเจ้า นี่คือข้อพระคัมภีร์ที่ชัดเจนมาก ที่พระเจ้ามาปรากฏในเนื้อหนังหมายถึงพระเยซูคริสต์มารับสภาพมนุษย์ หนึ่ง ทิโมธี สาม ข้อสิบหก และโดยปราศจากการโต้เถียง ข้อลึกลับแห่งทางของพระเจ้าก็ยิ่งใหญ่ พระเจ้าได้ทรงปรากฏในเนื้อหนัง ได้ถูกพิสูจน์ในพระวิญญาณ หมู่ทูตสวรรค์ได้เห็น ถูกประกาศแก่คนต่างชาติ มีชาวโลกเชื่อพระองค์ ทรงถูกรับขึ้นไปในสง่าราศี ส่วนข้อพระคัมภีร์ที่ระบุว่าพระวิญญาณทรงเป็นพระเจ้า พบในยอห์น สี่ ยี่สิบสี่ พระเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณและคนทั้งหลายที่นมัสการพระองค์ต้องนมัสการพระองค์ในจิตวิญญาณและในความจริง ดังนั้นเวลาที่เรานมัสการพระเจ้าเราต้องใช้จิตวิญญาณในการนมัสการพระองค์นะคะ ไม่ใช่รูปเคารพ ไม่ใช่รูปปั้น ไม่ใช่วัตถุสิ่งของ แต่ใช้จิตวิญญาณในการนมัสการพระเจ้า สองโครินธ์ สาม ข้อสิบเจ็ด บัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้าทรงเป็นพระวิญญาณนั้น และพระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้าทรงอยู่ที่ไหน เสรีภาพก็มีอยู่ที่นั่น คำถาม พระเจ้าเป็นพระวิญญาณ พระองค์มีรูปร่างหรือไม่ คำตอบคือมีนะคะ เพราะว่าพระเจ้าสร้างมนุษย์จากพระฉายของพระองค์ พบในปฐมกาล หนึ่ง ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด และพระเจ้าตรัสว่า จงให้พวกเราสร้างมนุษย์ในแบบพระฉายของพวกเราตามพระลักษณะของเรา ดังนั้นพระเจ้าได้ทรงสร้างมนุษย์ในแบบพระฉายของพระองค์เอง ในแบบพระฉายของพระเจ้า พระองค์ได้ทรงสร้างเขา พระองค์ได้ทรงสร้างพวกเขาให้เป็นชายและหญิง ต่อไปนี้คือภาพรวมเรื่องตรีเอกานุภาพจากพระคัมภีร์ทั้งเล่มนะคะ ให้เราจับประเด็นตั้งแต่ในพระคัมภีร์เดิมเรื่องพระเจ้าสร้างโลก จุดนี้เราจะเห็นความเป็นพระเจ้าพระบิดา ชัดเจนมาก ต่อจากนั้นก็มาถึงยุคของพระบุตรก็คือยุคของพระเยซูคริสต์ที่พระองค์ลงมาบังเกิดตามคำพยากรณ์ในพระคัมภีร์เดิม ยกตัวอย่าง อิสยาห์เก้าข้อหก เป็นคำพูดของพระเจ้าเองที่พูดถึงพระเยซูนะคะ ด้วยมีเด็กคนหนึ่งเกิดมาเพื่อเรา มีบุตรชายคนหนึ่งประทานมาให้เรา และการปกครองจะอยู่บนบ่าของท่าน และเขาจะขนานนามของท่านว่า ที่ปรึกษามหัศจรรย์พระเจ้าผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ พระบิดานิรันดร์และองค์สันติราช ทีนี้เรามาเจาะประเด็นเรื่องตรีเอกานุภาพผ่านการทรงสร้างด้วยกันจากปฐมกาลหนึ่งข้อหนึ่ง ในเริ่มแรกนั้นพระเจ้าทรงเนรมิตสร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลก คำว่าพระเจ้าในภาษาฮีบรูใช้คำว่าเอโลฮิม อยู่ในรูปพหูพจน์ ซึ่งบางท่านเข้าใจผิดว่าเป็นพระเจ้าพระบิดาเท่านั้น ซึ่งแท้จริงแล้วเป็นพระเจ้าในลักษณะนะคะ ตรีเอกานุภาพ ก็สอดคล้องกับยอห์นบทที่หนึ่งข้อหนึ่งถึงสาม ในเรื่องของพระวาทะทรงเป็นพระเจ้า พระวาทะทรงเป็นอยู่แล้ว และพระวาทะทรงอยู่กับพระเจ้า ยอห์นหนึ่งข้อสอง พระเยซูนะคะ หรือว่าพระองค์นั้นเองทรงอยู่ในเริ่มแรกกับพระเจ้า นี่คือพูดถึงพระเยซูอย่างชัดเจน เพราะว่ามีบางท่านเข้าใจผิดนะคะ คิดว่าพระเจ้าสร้างพระเยซูขึ้นมาไม่ต่างจากอาดัม แต่ถ้าเราวิเคราะห์หรือว่าอ่านจากพระคัมภีร์ทั้งเล่ม เราจะพบว่าพระเยซูทรงเป็นพระผู้สร้างนะคะ เป็นพระเจ้าผู้สร้างโลกพอๆกับพระบิดานั่นเอง ยอห์นหนึ่งข้อสาม สิ่งสารพัดได้ถูกสร้างขึ้นมาโดยพระองค์ก็คือพระเยซูคริสต์ และโดยปราศจากพระองค์ไม่มีสิ่งใดเลยได้ถูกสร้างขึ้นมาในสิ่งที่ได้ถูกสร้างขึ้นมานั้น แล้วก็จะมีบางท่านได้นำข้อพระคัมภีร์นี้มานะคะ โต้แย้งเรื่องความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ ในมัทธิว ยี่สิบเจ็ด ข้อ สี่สิบหก ในประโยคที่พระเยซูพูด ตอนสิ้นพระชนม์ที่กางเขน พระเจ้าของข้าพระองค์ พระเจ้าของข้าพระองค์ทำไม พระองค์ทรงทอดทิ้งข้าพระองค์เสียแล้ว โดยคนกลุ่มนี้กล่าวว่าเห็นไหมพระเยซูเรียกหาพระเจ้า แสดงว่าพระเยซูไม่ใช่พระเจ้า พระองค์เป็นแค่มนุษย์ธรรมดาเท่านั้นไม่ใช่พระเจ้า เห็นหรือเปล่า ประมาณนี้นะคะ โดยที่ว่ากาหรือว่าลบทิ้งข้อพระคัมภีร์ข้ออื่นๆที่ยืนยันความเป็นพระเจ้าของพระเยซู คือพูดง่ายๆว่าเยอะมาก เยอะกว่าหนึ่งข้อที่เขาโชว์ซะอีก คือพูดง่ายๆว่าทิ้งฉีกพระคัมภีร์ทิ้งทั้งเล่ม พูดง่ายๆเอาแค่ข้อนี้ข้อเดียวมา มาลดทอนความเป็นพระเจ้าของพระเยซูคริสต์ เพราะว่าการที่พระองค์พูดประโยคนั้นนะคะ ในคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้ก็เคยอธิบายไปแล้ว พระเยซูพูดตามคำพยากรณ์ในพระธรรมสดุดี ยี่สิบสอง ที่ต้องสำเร็จ คือเป็นประโยคที่พระเยซูต้องพูดตามนั้น เพราะว่าถูกกำหนดมาแล้ว พระเจ้ากำหนดมาแล้ว พระคัมภีร์เขียนบอกไปแล้ว พระองค์ต้องพูดตามนั้น ว่าพระเยซูต้องเกิดที่เบธเลเฮม ผ่านทางหญิงพรหมจารีโดยฤทธิเดชของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในพงศ์พันธุ์ของกษัตริย์ดาวิด ทุกอย่างก็ต้องเป็นไปตามนั้น เพราะว่าพระเยซูทำตามคำพยากรณ์ที่ต้องสำเร็จทุกประการที่พูดถึงพระองค์นะคะ พระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ปรากฏมาตั้งแต่ในพระคัมภีร์เดิมพบในปฐมกาลหนึ่งข้อสอง และแผ่นดินโลกนั้นก็ปราศจากรูปร่างและว่างเปล่าอยู่ และความมืดอยู่เหนือผิวน้ำ และพระวิญญาณของพระเจ้าทรงเคลื่อนไหวอยู่เหนือผิวน้ำนั้น โยบ ยี่สิบหก ข้อสิบสาม และ สามสิบสาม ข้อสี่ โดยพระวิญญาณของพระองค์ พระองค์ได้ทรงตกแต่งฟ้าสวรรค์ทั้งหลาย พระวิญญาณของพระเจ้าได้ทรงสร้างข้า และลมปราณของพระองค์ผู้ทรงมหิทธิฤทธิ์ได้ให้ชีวิตแก่ข้า สรุปผู้ที่สร้างฟ้าสวรรค์และแผ่นดินโลกรวมถึงมนุษย์ก็คือพระเจ้า พระบิดา พระบุตรก็คือพระเยซูคริสต์ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่เราเรียกว่าตรีเอกานุภาพ และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก็ได้ทำงานนะคะ ตั้งแต่ในพระคัมภีร์เดิม ในการเจิมนะคะ ผู้รับใช้ของพระเจ้า แต่ว่าในช่วงพระคัมภีร์เดิมจะเฉพาะบางท่านเท่านั้น ไม่เหมือนกับในพระคัมภีร์ใหม่ ที่ทุกท่านมีพระวิญญาณบริสุทธิ์ทุกคน เมื่อเราบังเกิดใหม่ในพระเจ้าและรับบัพติศมา เพื่อรับฤทธิ์เดช อิสยาห์สี่สิบแปดข้อสิบหก พวกเจ้าจงเข้ามาใกล้เรา พวกเจ้าจงฟังสิ่งนี้ เราไม่ได้พูดในที่ลี้ลับตั้งแต่เริ่มแรก ตั้งแต่เวลาที่มันได้เกิดมา เราก็อยู่ที่นั่นแล้ว และบัดนี้องค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าและพระวิญญาณของพระองค์ได้ทรงส่งข้าพเจ้ามา อิสยาห์หกสิบเอ็ดข้อหนึ่ง พระวิญญาณขององค์พระผู้เป็นเจ้า พระเจ้าสถิตอยู่บนข้าพเจ้า เพราะว่าพระเยโฮวาห์ได้ทรงเจิมตั้งข้าพเจ้าให้ประกาศข่าวประเสริฐแก่ผู้ที่ถ่อมใจ พระองค์ได้ส่งข้าพเจ้ามาให้รักษาคนที่ชอกช้ำระกำใจ และให้ร้องประกาศอิสรภาพแก่บรรดาเชลย และการเปิดคุกออกให้แก่คนทั้งหลายที่ถูกจองจำ ทีนี้เรามาดูการปรากฏตัวของพระเยซูในพระคัมภีร์เดิม จากเรื่องเพื่อนดาเนียลที่ถูกโยนลงไปในเตาไฟเนื่องจากคนเหล่านี้ไม่ยอมกราบไหว้รูปประติมากรทองคำในแคว้นบาบิโลน ที่มีส่วนสูง สิบหกศอก กว้าง หกศอก ดาเนียล สาม ยี่สิบห้า พระองค์ทรงตรัสและตอบว่าดูเถิด เราเห็นชายสี่คนถูกปล่อย กำลังเดินอยู่ในท่ามกลางไฟ และพวกเขาก็ไม่ได้รับอันตรายใดๆ และรูปร่างของคนที่สี่นั้นเหมือนกับพระบุตรของพระเจ้า ส่วนภาพที่เราเห็นชัดเจนนะคะในเรื่องของตรีเอกานุภาพ ก็คือช่วงที่พระเยซูรับบัพติศมาในน้ำ ที่มีการปรากฏของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ พร้อมกันในเวลาเดียวกัน มัทธิวสามข้อสิบหกถึงสิบเจ็ด เมื่อพระองค์ทรงรับบัพติศมาแล้วก็เสด็จขึ้นจากน้ำและในทันใดนั้นฟ้าก็แหวกออก และพระองค์ทรงเห็นพระวิญญาณของพระเจ้าเสด็จลงมาดุจนกพิราบ สถิตบนพระองค์ และนี่แน่มีพระสุรเสียงตรัสจากฟ้าสวรรค์ว่า ผู้นี้เป็นบุตรที่รักของเรา เราชอบใจท่านมาก ในคำสั่งหรือพระมหาบัญชาของพระเจ้าก็พูดถึงตรีเอกานุภาพ มัทธิว ยี่สิบแปด ข้อสิบเก้า เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงออกไปและนำชนทุกชาติมาเป็นสาวกของเรา จงบัพติศมาพวกเขาในพระนามของพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ พระเยซูก็ได้พูดถึงเรื่องตรีเอกานุภาพเอาไว้ในพระคัมภีร์ในลักษณะ พระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ยอห์น สิบสี่ ข้อ สิบหก สิบเจ็ด และ ยี่สิบหก และเราจะทูลขอพระบิดา และพระองค์จะประทานผู้ปลอบประโลมใจอีกผู้หนึ่งให้แก่ท่านทั้งหลาย เพื่อพระองค์จะได้ทรงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลายตลอดไป คือพระวิญญาณแห่งความจริงผู้ซึ่งโลกไม่สามารถรับได้ เพราะว่าโลกมองไม่เห็นพระองค์และไม่รู้จักพระองค์ แต่ท่านทั้งหลายรู้จักพระองค์และพระองค์ทรงสถิตอยู่กับท่านทั้งหลาย และจะประทับอยู่ในท่านทั้งหลาย แต่ผู้ปลอบประโลมใจนั้น ซึ่งเป็นพระวิญญาณบริสุทธิ์ ผู้ซึ่งพระเจ้าจะส่งมาในนามของเรา พระองค์จะทรงสอนท่านทั้งหลายสิ่งสารพัด และจะนำสิ่งสารพัดมาสู่ความทรงจำของท่านทั้งหลาย คือสิ่งใดก็ตามที่เราได้กล่าวไว้ แก่ท่านทั้งหลายแล้ว ส่วนสาวกพระเยซูก็เข้าใจเรื่องตรีเอกานุภาพเป็นอย่างดีนะคะ แต่ก็มีบางท่านได้นำยิวมาอ้าง ว่ายิวปฏิเสธ ไม่เชื่อหรือไม่ยอมรับในเรื่องของตรีเอกานุภาพ นั่นก็ไม่ถูกทั้งหมดนะคะ เพราะว่าผู้ที่ติดตามพระเยซูส่วนใหญ่ก็คือคนยิว และคนกลุ่มนี้ หรือว่ายิวกลุ่มนี้ยอมรับและเข้าใจในเรื่องตรีเอกานุภาพเป็นอย่างดี และถ้าเราพิจารณาตามพระวจนะของพระเจ้าจริงๆ กลุ่มคนที่เชื่อฟังพระเจ้าและปฏิบัติตามคำสอนของพระเจ้า น่าจะเป็นกลุ่มคนยิวที่ติดตามพระเยซูอย่างสัตย์ซื่อ และเชื่อฟังในคำสอนของพระองค์ที่ตรงตามพระคัมภีร์ทุกข้อทุกตอนมากกว่าคนยิวที่ปฏิเสธเรื่องตรีเอกานุภาพเสียอีก ยกตัวอย่างนะคะคำพูดของอาจารย์เปาโล หนึ่งโครินธ์แปดข้อหก และหนึ่งโครินธ์สิบสองข้อสิบเอ็ด แต่สำหรับพวกเรานั้นมีแต่พระเจ้าองค์เดียวคือพระบิดา ซึ่งสิ่งทั้งปวงเป็นของพระองค์และพวกเราอยู่ในพระองค์ และมีพระเยซูคริสต์เจ้าองค์เดียว ซึ่งสิ่งทั้งปวงเป็นมาโดยพระองค์และพวกเราก็เป็นมาโดยพระองค์ แต่สารพัดเหล่านี้พระวิญญาณองค์เดียว และอันเดียวกันนั้นทรงกระทำกิจ โดยแจกจ่ายแก่ทุกคนตามที่พระองค์ทรงประสงค์ และนี่คือคำพูดของอาจารย์เปโตรนะคะ กิจการสิบข้อสามสิบแปด พระเจ้าได้ทรงเจิมพระเยซูแห่งนาซาเรตด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ และด้วยฤทธานุภาพอย่างไร ผู้ซึ่งได้เสด็จไปทั่วกระทำดี และรักษาคนที่ถูกกดขี่โดยพญามาร ด้วยว่าพระเจ้าได้ทรงสถิตอยู่กับพระองค์ จากประโยคนี้ อาจารย์เปโตรก็นะคะพูดครอบคลุมทั้งหมดเลย ตั้งแต่พระเจ้าพระบิดา พระบุตรพระเยซู และพระวิญญาณบริสุทธิ์ ก็ตรงกับคอนเซปต์เรื่องตรีเอกานุภาพนะคะ ถ้าเราได้อ่านพระคัมภีร์ทั้งเล่มหรือว่าทั้งหมด เราก็จะพบว่าสาวกของพระเยซูทุกท่าน มีความเข้าใจเรื่องตรีเอกานุภาพเป็นอย่างดี ยกตัวอย่างเช่น สเตเฟนอีกท่านหนึ่งนะคะ ในกิจการบทที่เจ็ดทั้งบท เราจะเห็นการประกาศของสเตเฟนที่ได้ประกาศต่อคนยิว ท่านก็จะกล่าวถึงทั้งพระบิดา พระบุตร และพระวิญญาณบริสุทธิ์ก่อนที่ท่านจะถูกชาวยิวนะคะ ปาหินหรือว่าหินขว้างท่านจนเสียชีวิต กิจการ เจ็ด ห้าสิบห้า ห้าสิบหก และ ห้าสิบเก้า แต่ท่านซึ่งเต็มเปี่ยมด้วยพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้เขม้นดูสวรรค์ และเห็นสง่าราศีของพระเจ้า และพระเยซูทรงยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และกล่าวว่า ดูเถิด ข้าพเจ้าเห็นท้องฟ้าทั้งหลายแหวกออกเป็นช่อง และบุตรมนุษย์ยืนอยู่เบื้องขวาพระหัตถ์ของพระเจ้า และพวกเขาเอาหินขว้างสเตเฟนที่ร้องต่อพระเจ้า และกล่าวว่า ข้าแต่พระเยซูเจ้า ขอโปรดรับจิตวิญญาณของข้าพระองค์ไว้ ดังนั้นการที่เราจะรู้จักพระเจ้าได้อย่างดี อย่างถ่องแท้ อย่าให้เราใช้ตรรกะมนุษย์ไปตีกรอบ หรือว่าคิดแทนพระเจ้าในสิ่งที่พระองค์ไม่ได้เป็น ท่านยอห์นนะคะ กล่าวเอาไว้ในหนึ่งยอห์นบทที่สอง ยี่สิบสาม ถึงยี่สิบห้า ผู้ใดก็ตามที่ปฏิเสธพระบุตร ผู้นั้นเองก็ไม่มีพระบิดา แต่ผู้ที่ยอมรับพระบุตรก็มีพระบิดาด้วย เหตุฉะนั้นจงให้สิ่งนั้นดำรงอยู่ในพวกท่านเถิด ซึ่งพวกท่านได้ยินมาแล้วตั้งแต่ต้น ถ้าสิ่งซึ่งพวกท่านได้ยินมาตั้งแต่ต้นนั้น จะดำรงอยู่ในพวกท่าน พวกท่านก็จะดำรงอยู่ในพระบุตรและในพระบิดาด้วย และนี่แหละ เป็นพระสัญญาที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้กับพวกเรา คือชีวิตนิรันดร์นั่นเอง